TQM หรือว่าการบริหารเชิงคุณภาพค่ะ TQM คืออะไรนะคะ TQM ก็คือกิจการที่มีวิธีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบทั่วทั้งองค์กรนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผล รวมไปถึงเพื่อที่จะทำให้บริษัทเหล่านั้นเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ในด้านของการผลิตสินค้า การบริการ หรือแม้กระทั่งการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ด้วยระดับคุณภาพของสินค้าในเวลาและก็ราคาที่เหมาะสมค่ะ วัตถุประสงค์ของ TQM นะคะก็คือ 1. เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า 2. เพื่อพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในกิจกรรมทุกๆด้าน 3. เพื่อความอยู่รอดขององค์กร 4. เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานทุกคน 5. เพื่อรักษาประโยชน์ของผู้ถือหุ้น และ 6. เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ประโยชน์ของ TQM นะคะ ก็คือช่วยให้องค์กรเนี่ยได้รับรู้ถึงปัญหาต่างๆของลูกค้า แล้วก็ได้รับรู้ถึงความต้องการที่แท้จริงของตลาด เพื่อที่ให้องค์กรเหล่านั้นเนี่ยได้มีการผลิตสินค้าบริการเนี่ยให้ตรงต่อความต้องการ และเป็นที่พึงพอใจกับลูกค้า 2 ก็คือลดความสูญเสียแล้วก็ความสูญเปล่าในการดำเนินงาน เพื่อทำให้การบริหารต้นทุนเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3 ก็คือมีการพัฒนาระบบการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดความโปร่งใส 4. พนักงานทุกคนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน การแก้ไข การคิดวิเคราะห์ทำให้พนักงานเนี่ยเกิดความพึงพอใจในการทำงาน และ 5. ก่อให้เกิดศักยภาพในด้านของการแข่งขัน และความได้เปรียบเชิงธุรกิจค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะก็จะเป็นชาร์ตเกี่ยวกับความพึงพอใจของลูกค้า ก็จะประกอบไปด้วยการเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุน การเพิ่มยอดขาย แล้วก็การส่งมอบของที่ตรงต่อเวลาค่ะ กรณีตัวอย่างที่ยกขึ้นมานะคะ เป็นกรณีตัวอย่างของบริษัทชุมชนเภสัชกรรมจำกัดมหาชนค่ะ บริษัทนี้นะคะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2526 โดยกลุ่มคนที่มีเจตจำนงร่วมกันว่าเราจะผลิตยาที่มีคุณภาพมาตรฐานนะคะเพื่อใช้ในหมู่ของเภสัชกร ชุมชน และโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทรายแรกแล้วก็รายเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ไม่มีคนบุคคลใดเนี่ยถือหุ้นใหญ่ หรือว่ามีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจค่ะ วิสัยทัศน์ของบริษัทนะคะ เป็นผู้นำด้านร้านตลาดร้านยาที่มีเภสัชกรเป็นเจ้าของโดยตรงนะคะ โดยผลิตและก็จำหน่ายเวชภัณฑ์ยาที่มีคุณภาพระดับสากลในราคายุติธรรม นโยบายของบริษัทนี้นะคะ ก็คือการผลิตยาดีคุณภาพมาตรฐานทัดเทียมกับต่างประเทศในราคาที่เหมาะสม ลักษณะของกิจการนะคะ เป็นโรงงานผลิตเพื่อจำหน่ายยาให้กับเภสัชกรชุมชน โรงพยาบาล และองค์กรเภสัชกรรมค่ะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้เนี่ยได้ออกสู่ตลาดมากกว่า 100 รายการ ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ด ยาน้ำ โลชั่น หรือว่ายาผงเป็นต้นค่ะ บริษัทนี้นอกจากนี้เนี่ยยังได้รับรางวัลมาตรฐานหลาย ๆ อย่างนะคะ ตัวอย่างเช่นมาตรฐาน GMP จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ISO 9002 จากสำนักมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม รวมไปถึงเนี่ยยังได้เข้าร่วมโครงการของ TQM จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ เหตุผลที่บริษัทนี้เนี่ยตัดสินใจนำระบบ TQM เข้ามาใช้ ก็เนื่องมาจากว่าการขยายตัวในเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็ยอดขายของบริษัทเนี่ยมีการขยายตัวมากยิ่งขึ้นทำให้ระบบต่างๆของภายในองค์กรเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไข แต่ว่าเนื่องจากว่ายังไม่สามารถปรับปรุงได้ดีมากขึ้นเนี่ยจึงส่งผลให้เกิดปัญหาในเรื่องของกระบวนการผลิต แล้วก็การกระจายสินค้าตามมา นอกจากนี้ในเรื่องของการประสานงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งประสานงานภายในบริษัทเอง หรือว่าประสานงานกับลูกค้าภายนอกเนี่ยก็ยังเกิดจากทัศนคติเก่าๆ ก็คือ ยังคงใช้ในเรื่องของจำรายชื่อบุคคล การเขียนรายชื่อบุคคล มากกว่าที่จะใช้เรื่องของเทคโนโลยี IT หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลหรือว่า Data ข้อมูลของกลุ่มลูกค้าค่ะ ทำให้ผู้บริหารนะคะมองว่าถ้าเราต้องการที่จะอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องแข่งขันกันที่ประสิทธิภาพและก็ความสามารถขององค์กร โดยการส่งเสริมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านของบุคลากร ด้านการจัดการองค์กร ด้านการจัดการเชิงการบริหารนะคะ จึงทำให้ตัดสินใจที่จะเลือกนำระบบ TQM เข้ามาใช้ค่ะ การนำระบบ TQM เข้ามาใช้ในการควบคุมคุณภาพนะคะ ประกอบไปด้วยการ3ด้านหลักนะคะ ก็คือด้านที่ 1 การสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะ ก็ตัวอย่างเช่นการมีตราสินค้าเป็นของตนเอง การมีความชัดเจนในการจำแนกสินค้ารายการ ราคา เพื่อความโปร่งใส และก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ รวมไปถึงมีหน่วยงานนะคะ ที่รับเรื่องร้องเรียนหรือว่าคำแนะนำต่างๆจากลูกค้าโดยตรง จัดให้มีการช่องทางในการสื่อสารที่หลากหลายนะคะ ตัวอย่างเช่น ในกลุ่มของลูกค้าต่างจังหวัดเองเนี่ยที่ไม่สามารถเดินทางเข้ามาในตัวบริษัทเองได้ ก็อาจจะมี call center หรือว่ามีศูนย์ที่รับเรื่องร้องเรียนต่างๆ โดยที่ไม่เสียค่าบริการนะคะ รวมไปถึงเมื่อบริษัทเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนคำแนะนำหรือว่าคำติชมต่างๆ แล้วเนี่ยก็จะรีบดำเนินการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขอย่างรวดเร็วค่ะ ในด้านที่2นะคะก็คือด้านการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือจะมีการเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพทัดเทียมกับยาในต่างประเทศ โดยเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบเป็นหลักนะคะ รวมไปถึงมีการตรวจสอบและก็ควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบ กระบวนการผลิตทุกขั้นตอนอย่างสม่ำเสมอ และมีการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าของผู้บริโภคในตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังต้องมีการศึกษาวิจัยค้นคว้าและก็ปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องค่ะ ในด้านสุดท้ายนะคะก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานนะคะ บริษัทนี้มีนโยบายชัดเจนในเรื่องของเงินเดือน ค่าจ้าง ค่าตอบแทนนะคะ โดยจะมีการเปิดเผยให้ทราบโดยทั่วกัน นอกจากนี้นะคะยังมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน โดยการจัดสรรงบกำไรของบริษัทเนี่ยมาเป็นรางวัลให้แก่พนักงานค่ะ มีการจัดตั้งกองทุนแล้วก็สวัสดิการต่างๆ ให้กับพนักงาน มีการพัฒนาคุณภาพของพนักงานนะคะ สนับสนุนให้พนักงานเนี่ย มีการพัฒนาองค์กร มีการร่วมที่จะคิดแล้วก็ตัดสินใจ นอกจากนี้เนี่ยยังสร้างความสามัคคีภายในองค์กร เช่นกิจกรรม Walk Rally หรือว่ากิจกรรม 5 สค่ะ ตัวอย่างกิจกรรม 5 สเป็นกิจกรรมที่ทำให้พนักงานมีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ก็คือในที่ด้านที่1เนี่ยคือด้านสถานที่เนี่ยสถานที่ทำงานจะต้องสะอาดแล้วก็ปลอดภัย 2 ในด้านของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยจะต้องเพียงพอให้แก่พนักงานทุกคน 3 ในด้านของสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีการจัดระบบน้ำเสียนะคะให้เป็นตามแบบของกรมโรงงานอุตสาหกรรม 4. สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสมาคมวิชาชีพเภสัชศาสตร์ เช่น สถาบันเภสัชกรรม สมาคมเภสัชกรรมชุมชนแห่งประเทศไทย สมาคม เภสัชกรรม สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสุดท้ายนะคะต้องมีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนต่างๆ โดยเฉพาะชุมชนรอบบริษัทค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของบริษัทนี้นะคะ หลังจากที่ได้นำระบบ TQM มาใช้ อย่างแรกเลยก็คือในกลุ่มของลูกค้า ลูกค้าเนี่ยก็คือได้เกิดความเชื่อมั่นในด้านของคุณภาพและมาตรฐานทำให้เกิดการยอมรับในตัวแบรนด์สินค้าของบริษัทต่างๆนะคะ จึงทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะใช้แบรนด์หรือว่าสินค้าต่างๆในตัวบริษัทเนี่ยอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ข้อ2นะคะก็คือในด้านของพนักงานเนี่ยพนักงานเกิดขวัญและกำลังใจพึงพอใจในด้านของการทำงานรวมไปถึงเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและเต็มกำลังที่ตนจะทำได้นะคะ ด้านต่อไปนะคะทำให้บริษัทเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและได้รับการยอมรับและก็สนับสนุนจากสถาบันเภสัชศาสตร์ต่างๆ และสุดท้ายค่ะชุมชน ในด้านของชุมชนจะเกิดความร่วมมือและก็ความสัมพันธ์อันดี ไม่เกิดข้อทะเลาะวิวาทกันในชุมชนค่ะ จบแล้วค่ะ
ในเรื่องของ TQM เนี่ยกลุ่มนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ TQM คืออะไร ทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจเอาไว้นะครับ วัตถุประสงค์ประโยชน์ ตัวอย่างโอเคแต่เนื้อหาเนี่ย นักศึกษากลุ่มนี้ต้องไปเพิ่มหนึ่งหัวข้อก็คือขั้นตอน หรือวิธีการหรือกระบวนการทำ TQM มันขาดไป อยู่ๆเนี่ยคุณมีว่าเนี่ยดูนะอยู่ๆคุณมาถึงปุ๊บมีคืออะไร TQM คืออะไร วัตถุประสงค์เพื่ออะไรประโยชน์ที่ได้รับคืออะไร แล้วมาตัวอย่างเลย อาจารย์ยังไม่เห็นเลยว่าวิธีทำยังไง ถูกต้องป่ะคุณอยากรู้ไหมวิธีทำยังไง แต่ในเทสเนี่ยมันมีคำตอบ ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ผลลัพธ์ออกมาเป็นนู่นนี่นะเลยอยากรู้ว่ามันทำยังไงมันถึงได้คำตอบแบบนั้นมาถูกต้องป่ะนะครับนั้นอันนั้นตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของตัวทฤษฎีเนี่ยที่นักศึกษาทำมาเนี่ยขอแค่นั้นเองก็ตัวส่วนตัวอย่างเดี๋ยวคุณลองไปดูนะพอคุณรู้ว่าทฤษฎีทำยังไงคุณจะไปลิงก์ได้เลยว่าคำตอบนั้นมีอยู่แล้ว คำตอบมันมีอยู่แล้วนะคำตอบเนี่ยคุณได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยแต่วิธีการไม่เห็น โอเคไหมนะครับเคลียร์นะตรงนี้เพิ่มเติมก็ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มสุดท้ายนะครับเพิ่มเติมตรงนี้นะ โอเค ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ present งานมาวันนี้โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับก็ส่วนที่อาจารย์ comment ไปก็ไปแก้ไขมาแล้วกันนะแล้วก็งานเนี่ยก็ให้ก็คือไม่ต้องส่ง paper นะครับที่อาจารย์ comment ไปเนี่ยคุณต้องแก้ไงอย่าเพิ่งทำมาก็คือส่งวันพฤหัสแล้วกันส่งวันพฤหัสเนี่ยก็คือ ส่งเข้าอีเมลอาจารย์นะส่งเข้าอีเมลอาจารย์อย่างเดียวนะส่วนงานที่ให้ทำยังไม่ต้องส่งวันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานอีกไว้รอส่งพร้อมกัน โอเคไหมนะครับไว้รอส่งพร้อมกันนะเดี๋ยวส่งเข้าอีเมลอาจารย์เดี๋ยว ให้ส่งวันเอางี้ส่งวันศุกร์ละกันส่งวันศุกร์ภายใน6 ทุ่ม ส่งระหว่างเวลาประมาณ2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม2 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะครับไองานสไลด์อ่ะ PowerPoint อ่ะนะครับนะวันศุกร์นะส่งเพราะว่ามันมา5กลุ่มมาพร้อมๆกันนะในช่วง timing นั้นเพราะอีเมลจะได้ว่ามีมาก็เขียนกลุ่มอะไรนะ VLT 9 นะครับ VLT 9 TQM ชื่อเรื่อง VLT 9 Value Chain เนี่ยเป็นแบบนี้เลยแล้วมันก็จะมาอาจารย์ก็จะรู้เลยว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนนะแล้วก็บอกชื่อนามสกุลรหัสมาแค่นั้นเองนะอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชค
สไลด์จบไม่มีรายงานเนาะ